ของเรานะครับ มาอีก300 บาท
ครับ
นะครับ
เหลือองค์เดียวแล้วครับ
ในพาน
เหลือหนึ่งองค์สุดท้าย
วันนี้มีไหมเอ่ย
มี
มีเนาะ
เดี๋ยวมา
ครับ
เอาสาธุอนุโมทนาบารมีพ่อพระไทยนอสิงเทวาประสิทธิเมให้นะ
ครับ
ให้มีแต่ความสุขความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยร่ำรวยทำมาค้าขึ้นสุขภาพแข็งแรงเนาะ
ครับ
ปราศจากเรื่อง ทุกข์ภัยไข้เจ็บต่างๆอย่าได้มาเบียดเบียนนะ
สาธุอนุโมทนาบุญนะครับ
เอา
มาอีก300 บาท
ได้อีกแล้ว ชื่นใจเอาเหลือองค์สุดท้าย
อีกหนึ่งองค์
สำหรับในพานวันนี้
ครับ
บทได้ไม่เอานะ เอาไว้เสาร์อาทิตย์หน้า
ค่อยว่ากันใหม่
เดี๋ยวอาจารย์มาขายอดอีกยุ่งอดอีก เดี๋ยวเราไม่มีอะไรขาย ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวอาจารย์มาอาจารย์ขายพายหมด
เดี๋ยวอาจารย์ขายพาย เดี๋ยวพายเล็กจะลดราคากูอีกแล้ว ระเบื่อเหลือเกินเลย ไม่รู้มันจะแหวกไปไหน ก็ไม่รู้เมื่อวาน